สัทธานุสารี ธัมมานุสารี โสดาบัน ภิกขุทั้งหลาย ตาเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ หูเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ จมูกเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ลิ้นเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ กายเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ใจเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไปในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี ก้าวลงสู่สัมมตนิยาม คือหนทางแห่งความถูกต้อง ก้าวลงสู่สัปปุริสภูมิ คือภูมิแห่งสัปปบุรุษ ล่วงพ้นปุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันบุคคลทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใดด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธัมมานุสารี ก้าวลงสู่สัมมตนิยาม ก้าวลงสู่สัปปุริสภูมิล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันบุคคลทำแล้วจะเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดย่อมรู้ย่อมเห็นซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ได้ในกาลเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลาย รูปเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ เสียงเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ กลิ่นเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ รสเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ โผฏฐัพพะเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ธรรมเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไปในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี ก้าวลงสู่สัมมตนิยาม คือหนทางแห่งความถูกต้อง ก้าวลงสู่สัปปุริสภูมิ คือภูมิแห่งสัปปบุรุษ ล่วงพ้นปุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันบุคคลทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย ธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธัมมานุสารี ก้าวลงสู่สัมมตนิยาม ก้าวลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นปุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันบุคคลทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดย่อมรู้ย่อมเห็นซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ได้ในกาลเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลาย วิญญาณทางตาเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ วิญญาณทางหูเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ วิญญาณทางจมูกเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ วิญญาณทางลิ้นเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ วิญญาณทางกายเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ วิญญาณทางใจเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไปในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี ก้าวลงสู่สัมมตนิยาม คือหนทางแห่งความถูกต้อง ก้าวลงสู่สัปปุริสภูมิ คือภูมิแห่งสัปปบุรุษ ล่วงพ้นปุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันบุคคลทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใดด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธัมมานุสารี ก้าวลงสู่สัมมตนิยาม ก้าวลงสู่สัปปุริสภูมิล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันบุคคลทำแล้วจะเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดย่อมรู้ย่อมเห็นซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ได้ในกาลเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายสัมผัสทางตาเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ สัมผัสทางหูเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ สัมผัสทางจมูกเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ สัมผัสทางลิ้นเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ สัมผัสทางกายเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ สัมผัสทางใจเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายบุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไปในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี ก้าวลงสู่สัมมตนิยามคือหนทางแห่งความถูกต้อง ก้าวลงสู่สัปปุริสภูมิคือภูมิแห่งสัปปบุรุษ ล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันบุคคลทำแล้วจะเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใดด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธัมมานุสารี ก้าวลงสู่สัมมตนิยาม ก้าวลงสู่สัปปุริสภูมิล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันบุคคลทำแล้วจะเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดย่อมรู้ย่อมเห็นซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ได้ในกาลเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายเวทนาทางตาเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ เวทนาทางหูเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ เวทนาทางจมูกเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ เวทนาทางลิ้นเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ เวทนาทางกายเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ เวทนาทางใจเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายบุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไปในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี ก้าวลงสู่สัมมตนิยามคือหนทางแห่งความถูกต้อง ก้าวลงสู่สัปปุริสภูมิคือภูมิแห่งสัปปบุรุษ ล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันบุคคลทำแล้วจะเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใดด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธัมมานุสารี ก้าวลงสู่สัมมตนิยาม ก้าวลงสู่สัปปุริสภูมิล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันบุคคลทำแล้วจะเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดย่อมรู้ย่อมเห็นซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ได้ในกาลเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายสัญญาทางตาเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ สัญญาทางหูเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ สัญญาทางจมูกเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ สัญญาทางลิ้นเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ สัญญาทางกายเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ สัญญาทางใจเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไปในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี ก้าวลงสู่สัมมตนิยาม คือหนทางแห่งความถูกต้อง ก้าวลงสู่สัปปุริสภูมิ คือภูมิแห่งสัปปบุรุษ ล่วงพ้นปุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันบุคคลทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย ธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใดด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธรรมานุสารี ก้าวลงสู่สัมมตนิยาม ก้าวลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นปุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันบุคคลทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดย่อมรู้ย่อมเห็นซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ได้ในกาลเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลาย สัญเจตนาทางตาเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ สัญเจตนาทางหูเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ สัญเจตนาทางจมูกเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ สัญเจตนาทางลิ้นเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ สัญเจตนาทางกายเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ สัญเจตนาทางใจเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไปในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี ก้าวลงสู่สัมมตนิยาม คือหนทางแห่งความถูกต้อง ก้าวลงสู่สัปปุริสภูมิ คือภูมิแห่งสัปปบุรุษ ล่วงพ้นปุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันบุคคลทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใดด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธรรมานุสารี ก้าวลงสู่สัมมตนิยาม ก้าวลงสู่สัปปุริสภูมิล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันบุคคลทำแล้วจะเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดย่อมรู้ย่อมเห็นซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ได้ในกาลเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายตัณหาทางตาเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ตัณหาทางหูเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ตัณหาทางจมูกเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ตัณหาทางลิ้นเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ตัณหาทางกายเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ตัณหาทางใจเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายบุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไปในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี ก้าวลงสู่สัมมตนิยามคือหนทางแห่งความถูกต้อง ก้าวลงสู่สัปปุริสภูมิคือภูมิแห่งสัปปบุรุษ ล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันบุคคลทำแล้วจะเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใดด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธรรมานุสารี ก้าวลงสู่สัมมตนิยาม ก้าวลงสู่สัปปุริสภูมิล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันบุคคลทำแล้วจะเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดย่อมรู้ย่อมเห็นซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ได้ในกาลเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายปฐวีธาตุเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ อาโปธาตุเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ เตโชธาตุเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ วายโยธาตุเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ อากาศธาตุเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ วิญญาณธาตุเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายบุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไปในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี ก้าวลงสู่สัมมตนิยามคือหนทางแห่งความถูกต้อง ก้าวลงสู่สัปปุริสภูมิคือภูมิแห่งสัปปบุรุษ ล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันบุคคลทำแล้วจะเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใดด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธรรมานุสารี ก้าวลงสู่สัมมตนิยาม ก้าวลงสู่สัปปุริสภูมิล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันบุคคลทำแล้วจะเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดย่อมรู้ย่อมเห็นซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ได้ในกาลเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายรูปเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ เวทนาเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ สัญญาเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ สังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ วิญญาณเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไปในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี ก้าวลงสู่สัมมตนิยาม คือหนทางแห่งความถูกต้อง ก้าวลงสู่สัปปุริสภูมิ คือภูมิแห่งสัปปบุรุษ ล่วงพ้นปุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันบุคคลทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย ธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใดด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธรรมานุสารี ก้าวลงสู่สัมมตนิยาม ก้าวลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นปุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันบุคคลทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย
บุคคลใดย่อมรู้ย่อมเห็นซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ได้ในกาลเบื้องหน้า